นักรบแบก เครื่องรบ อย่างครบครัน พวกชาวบ้านแบกบ้านทรัพย์สินหลาย เอาจิตแบก งงงัน กันจนตาย เพราะมั่นหมาย จึงมีแบก แปลกไหมคุณ ถ้าไม่มุ่ง หมายมั่น สิ่งอันใด ก็เท่ากับ ไม่แบกอะไร ให้หันหุน แบกอะไร ก็ไม่แปลก เท่าแบกบุญ ถึงเซซุน ไม่รู้ว่าหนักอะไร ได้อะไร พาอะไร ไม่ต้องแบก รู้จักแยกเสียจากกัน อย่าหวั่นไหว กายของกาย จิตของจิตใช่ของใคร อะไรอะไร เกี่ยวข้องกัน ฉันของกลาง แม้แบกอยู่ใช้อยู่ หรือกินอยู่ จิตก็รู้ วางไว้ ไร้ยุ้งฉาง สำหรับใส่ ของกู รู้ปล่อยวาง มีชีวิต ก็มีอย่าง ไม่แบกกู ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นเสียงรับฟัง เสียงจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ โดยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม 2566 ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 9 ก็ วันนี้ <coughs> มีกิจนิมนต์ สองงานแล้วก็ตอนเย็น ก็มีงาน คณะสงฆ์ไปเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพ <coughs> พระปลื้มสังวโร นามสกุลเรืองช่วย อายุ 71 พรรษา 20 ที่วัดสุวรรณวิชัย แต่ว่า งานแรกวันนี้ 10 โมงเช้า ไปเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญบ้าน บ้านโยมพ่อโยมแม่ของ คุณทศพลรักใหม่ <coughs> หรือว่าที่คนทั่วไปรู้จักว่าโยมจริตนาโพแก นาโพแกนี่อยู่ที่ อำเภอควนขนุน <coughs> เป็นศูนย์การเรียนรู้ วิถีชีวิตเกษตรกร แบบชาวบ้าน นาโพแกนี่ตอนเปิดใหม่ๆมีนักท่องเที่ยวมาจากทั่วทุกสารทิศ ทั่วทั้งประเทศนะ มุ่งมาที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ถามว่ามานี่มาเที่ยวชมดูอะไร ก็คือมาดูทุ่งนา แหล่งภาษาปักใต้ว่ามาแล่ทอง <laughs> มาแล่ลูกนกทอง <laughs> มาดูควาย แล้วก็ เป็น <coughs> เรื่องอัศจรรย์ ตอนที่เปิดใหม่ๆนี่ อัศจรรย์ตรงไหน ตรงที่ว่าปกติ ถ้าไม่มี อุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรแปลกๆรถก็จะไม่ติดถึงขนาดนี้ แต่ว่าครั้งนั้นนี่ เกิดอัศจรรย์ว่ารถติดยาวประมาณ4 กิโลเมตร จากสี่แยกโพทองมาถึงนาโพแก่ ถามว่าทำไมรถจึงติด เพราะว่า คนนี่จอด ที่นาโพแก่เพื่อดูควาย <laughs> ก็นึก ว่าโยมเจเด็ดนี่เก่งเหมือนกันนะ ทำไมรถราคาแพงๆที่อยู่บนท้องถนนนี่ ต้องค่อยๆคลาน ค่อยๆชะลอ เมื่อผ่านไปทางหน้าควายของนาโพแก่ แต่ว่า ช่วงนี้รู้สึกว่าถนน หรือว่ารถไม่ติดแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่า เรื่องราววิถีชุมชนชาวบ้านไม่น่าสนใจนะ <coughs> ก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่าช่วงแรกนั้นบูม แต่ว่าภายหลังก็ คนที่มาแล้วก็อาจจะนานๆถึงจะมา แต่ว่า ตอนเปิดใหม่ๆนี่ คน ทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัด จากภาคกลางภาค เหนือภาคอีสานก็มาก็มีเหมือนกัน มาเที่ยวมาดูบรรยากาศ วิถีชีวิตแบบนาโพแก่ ในวันนี้ โยมเจเด็ดก็นิมนต์ไปทำบุญบ้านที่แหลมตะโนด แล้วก็ ท่านก็เป็นพี่น้องกับ นายกเทศมนตรีตำบลแหลมตะโนดด้วย คุณองค์อาจรักใหม่ วันนี้ 10 โมงเช้า แล้วก็มาตอนบ่ายกิจนิมนต์วันนี้ไป เทศ ที่บ้านหัวถนนดอนศาลา ก็มีเหมือนกัน <coughs> ญาติโยมเวลา จัดงานบำเพ็ญกุศลศพ บางงานก็จัดที่บ้าน งานนี้นี่เป็นศพของคุณพ่อเถียก หรือว่าคุณพ่อประชิด ศรีสวัสดิ์ อายุ 74 ปี เป็นพ่อของดาบตำรวจ เด่นเรียกว่าตำรวจเด่นคนแถวนี้ก็จะรู้จัก คนแถว หัวถนนดอนศาลาบ้านสวนก็จะรู้จักก็มีคนไปร่วมงานอย่างต่อเนื่อง มีการ ตั้งเต็นท์ 2-3 หลังเหมือนกันแสดงว่าเดี๋ยววันนี้ ผู้คนไปร่วมงานน่าจะเยอะพอสมควร แม้ว่า <coughs> ทั้ง บำเพ็ญกุศลศพที่บ้าน นะ ส่วนตอนเย็นก็อย่างที่กล่าวเมื่อตอนต้นรายการ คณะสงฆ์3อำเภอ ควนขนุนศรีบรรพต ป่าพยอม ก็จะไปเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพ พระปลื้มสังวโร พระปลื้มนี่ ท่านบวชมาหลายพรรษานะ เรียกว่าเป็น มหาเถระ ถ้า20 พรรษานี่เรียกว่า มหาเถระ การนับ ความเป็น พระนวกะพระมัชฌิมะ พระเถระพระมหาเถระนี่เคยอธิบายไปแล้วท่านผู้ฟัง พระนวกะก็ตั้งแต่1 ถึง 5 พรรษา พระมัชฌิมะก็ ประมาณ5 ถึง 10 พรรษา 10 พรรษาขึ้นไปนี่เรียกว่าพระเถระ แต่ถ้าถึง20 พรรษาขึ้นไปเรียกว่าพระมหาเถระ อย่างพระนวกะนี่ เมื่อ 3-4 วันก่อนก็ไปอบรมที่วัดพิกุลทอง นี่ต้องขอถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูสุธรรมวัฒน์ด้วย ทราบว่าท่านนี่ฟังวิทยุของวัดลานแซะนี่เป็นประจำก็วัดราชนุกูลก็เปิดเป็นประจำหลายวัดนะ ทั่วจังหวัดพัทลุงนี่เปิดฟังเสียง คลื่นสถานีวิทยุวัดลานแซะ ก็ขอถวายความเคารพ พระ เถรานุเถระทุกรูปด้วยและก็ญาติโยมก็ทักทายไปแล้ว <laughs> ตอนต้นรายการ เนี่ยที่กล่าวว่าคณะสงฆ์3อำเภอ เวลา มีพระภิกษุมรณภาพลง ก็จะไปเป็นเจ้าภาพสวด ถือว่า พระภิกษุนี่เป็นเหมือน ถ้าเป็นทางโลกก็เหมือนคนในครอบครัว ก็ต้องดูแลกัน เวลาเจ็บป่วยหรือ เวลาที่ท่านมรณภาพจากไป เพราะว่า ทุกคนก็เป็น พุทธบุตร คือเป็น สาวกของพระพุทธเจ้า เมื่อบวชเข้ามาแล้วไม่ว่าจะกี่พรรษา บวชวันตั้งแต่วันแรก ก็ถือว่าเป็นญาติพระศาสนาแล้ว พระทุกรูปนี่ เป็นญาติกัน ทั่วทั้งโลก ถ้ามีโอกาสช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ช่วย ส่วนญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางครอบครัว ธรรมเนียมของภิกษุไทย ก็ไม่ทอดทิ้งกัน บางคนก็ดูแล หรือว่าพระบางรูปท่านมีบารมี <coughs> พ่อแม่ปู่ตายายายที่ลำบาก บางครั้ง พิกลพิการท่านก็มีบารมีที่จะช่วยเหลือเจือจุนได้ หรือบางครั้งตัวพระเอง ลำบากพิกลพิการหรือ ชราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ลูกหลานญาติพี่น้องก็มา ช่วยดูแลจนวาระสุดท้าย แต่ว่าพระปลื้มนี่ ท่านจริงๆ เจอท่านบ่อยๆเวลาไปเทศหรือว่าไปกิจนิมนต์ที่วัดสุวรรณวิชัย ท่านเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ ท่านนี้เป็นคนที่อ่อนน้อมนะ เมื่อก่อนอาตมาเข้าใจคิดว่าท่านพรรษาน้อยกว่าแต่ว่า เพราะว่าเวลาเจอท่านจะยกมือไหว้ตลอดเลย แต่ว่านี่ ก็ท่านก็20 พรรษาเป็นมหาเถระแล้ว พระปลื้มสังวโรวันนี้ ก็มีการสวด บำเพ็ญกุศลศพแล้วก็กำหนด งาน ชาปนกิจศพก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่20เริ่ม บ่ายโมงหรือ 13 นาฬิกา เผา เรียกว่าเหมือนเผาจำลองนะแต่เผาจริงก็ตอน 4:30 น ก็ เป็นธรรมเนียมของพระภิกษุ ว่าเวลาเผาก็จะเผาตอนเย็นหรือตอนหัวค่ำ เอาละ เนื่องจากว่าวันนี้ <coughs> ได้กล่าวเมื่อตอนต้นเรื่องของ ใครนะ เรื่องของพระปลื้มใช่ไหม <laughs> พูดถึงเรื่องของพระปลื้ม ก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่มนุษย์ ตอนมีชีวิตอยู่แสวงหา หลายคนแสวงหาสิ่งที่มีค่า สิ่งที่มีค่าก็คือ สิ่งของเป็นเครื่องปลื้มใจ เครื่องปลื้มใจก็คือทรัพย์สมบัติ ถ้าหากว่าเรามีทรัพย์สมบัติมีข้าวของของมีค่า เราก็จะมีความปลื้มใจ แต่ในความเป็นมนุษย์ <coughs> อีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของจิต จิตเราจะมีความปลื้มใจได้ก็ต้องประกอบด้วยหลักศรัทธา ในพระรัตนตรัย มีศีล แล้วก็มีความช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นอยู่เป็นลักษณะ ก็จะมีความปลอดโปร่งโล่งเบาอิสระจากกิเลส นี่จัดว่า เป็นหนทางที่จะทำให้เกิดความสุขความสบายใจ ทีนี้ถ้า ถึงที่สุดก็จะเข้าสู่ภาวะนิพพาน คือความว่างเกลี้ยง จากสิ่งที่มา พัวพันในจิตใจหรือว่าสิ่งที่มาทำให้หนักอกหนักใจ เป็นความสุขที่ไม่กลับมาทุกข์อีก แต่ถึงขั้นนั้นนี่ มัน ค่อนข้างจะยากสำหรับปุถุชนคนที่มีกิเลสอยู่ อย่างไรก็ตามเราก็ต้อง ปฏิบัติไปตาม ขั้นตามตอนหรือ ความรู้ความสามารถความเพียร บารมีที่สั่งสมมา อย่างไรก็ตามเรื่องของธรรมะ ก็เกี่ยวข้องกับทุกบุคคลในทุกระดับ ตั้งแต่เด็กนักศึกษา คนวัยทำงาน คนสูงอายุ พ่อค้าข้าราชการ ครู หรือว่า เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองนักการเมือง พระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกา ทุกคนก็ จะต้องเกี่ยวข้องกับธรรมะเพราะธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ เวลาเราทำหน้าที่จึงต้องใช้ธรรมะ หากว่าไม่ได้ใช้ธรรมะ เราก็จะ ทำหน้าที่ไป ด้วยเป็นทุกข์ไปด้วย แต่ถ้ามีธรรมะ การทำหน้าที่ก็จะทำให้เรามีความสุข เพราะเข้าใจว่า สิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องทำ และก็ ทำตามหน้าที่ อย่างเวลาทำงาน <coughs> ถ้าเกิดว่าเรามุ่งหวัง ผลประโยชน์หรือว่าค่าจ้างรางวัลรายรับอย่างเดียว บางครั้งเราก็เหมือนกับว่าเป็นลูกจ้างของกิเลสเหมือนกัน <laughs> เหมือนกิเลสตัณหามันมาล่อให้เราทำงานเพื่อเงิน หรือทำงานเพื่อผลประโยชน์ แต่ถ้าเรามีความคิดว่าทำงาน เพื่อปลดเปลื้องตนเองออกจากความทุกข์ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์ งานที่ทำนั้นบางครั้งอาจจะไม่ได้มีเกียรติมาก เช่นงานเก็บขยะงาน กวาดถนนงาน ต่ำๆล้างห้องน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นงานสูง เพราะจิตใจของเราได้ สละกิเลสหรือว่าได้รับใช้เพื่อนมนุษย์อย่างที่กล่าวแล้ว นะ เอาทีนี้ จะมาพูดถึงเรื่องของ เด็กก่อน เด็กนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ยังอ่อนด้อยต่อโลก นะ ยังไม่ ประสีภาษากับโลก บางครั้งก็ถูกกิเลสหลอกได้ง่าย ท่านผู้ฟังจะสังเกตได้เวลา เราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ บางครั้ง พ่อแม่หรือผู้ใหญ่หรือพี่ ชอบหยอกชอบล้อน้องด้วยสิ่งที่ เด็กไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นของที่เป็นสีสันหรือว่าของเล่น หรือว่าสัตว์เลี้ยง เด็กเขาจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย นั่นเพราะว่า เขาไม่เข้าใจโลก ปัญญาในส่วนโลกที่รู้โลกนั้นยังน้อยอยู่ นี่คือลักษณะของเด็ก แต่ถามว่า เด็กนี่ควรจะรับรู้ธรรมะหรือไม่ เด็กก็ควรจะรับรู้ธรรมะว่าอะไรเป็นของจริง อะไรเป็นธรรมชาติที่แท้จริง ตามสิ่งแวดล้อมที่เด็กไปเจอ พยายามให้เขาเรียนรู้ว่า อะไรเป็นเหตุของความทุกข์อะไรเป็นเหตุของความสุข หรือว่าการให้เด็ก รู้จักเรียนรู้คุณค่าคุณธรรม ความดีความกตัญญูกตเวทีเหล่านี้ ก็ต้องปลูกฝังส่งเสริม ให้เขามองเห็นทุกข์เห็นโทษของสิ่งที่จะเกิดโทษหรืออันตราย เพราะว่าบางครั้งนี่โลกไม่ได้สวยงามอย่างที่เขาเห็น อยู่ในครอบครัวอย่างอบอุ่นอยู่ในบ้านนี่บางครั้ง ก็ไม่ได้เห็นภายนอกที่มี สิ่งเลวร้ายมากมาย เวลาสอนเด็กก็ต้อง ให้ธรรมะให้เขาเข้าใจธรรมชาติ เรียนรู้แต่ว่า ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตาม วัยหรือว่าความสามารถ เมื่อโตขึ้นมา เราก็สามารถสอนให้ เด็กที่รับรู้หรือเข้าใจได้ เรื่องของจิตใจว่าต้องฝึก ให้มีความอดทนให้มากขึ้น เพราะธรรมชาติของคนนี้ไม่ค่อยอดทน ชอบทำตามกิเลส ท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่า เราเองก็ตามหรือว่าลูกหลานของเราเองก็ตาม ช่วงที่เราดื้อกับธรรมชาติมากที่สุด หรือว่าต่อต้านสิ่งต่างๆมากที่สุด ก็คือช่วงวัยรุ่น ทำไมจึงเป็นวัยรุ่นล่ะ เพราะวัยรุ่นนั้นมีกำลังมากมีกำลังเหลือเฟือ เวลาชกต่อยหรือว่าทุบตี หรือบางครั้ง ใช้กำลัง ใช้ความก้าวร้าวแสดงออกมากับพ่อแม่กับ คนในบ้าน นั่นก็เพราะว่า มีไฟ ถ้าไม่ควบคุมไม่ดีก็จะเกิดทุกข์เกิดโทษอย่างที่กล่าวแล้ว จึงควรสอนให้วัยรุ่นรู้จักการบังคับตนเอง การบังคับตนเอง เนี่ยท่านผู้ฟังก็คงเคยได้ยินที่บอกว่า ถ้าครอบครัวไหน เอาเด็กไม่อยู่ตั้งแต่ตอนเล็กๆพอเขาเป็นวัยรุ่นนี่จะไม่สามารถ ไปสอนได้แล้ว หรือว่าไม่มีทางที่จะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยของเขาให้ อ่อนน้อมอ่อนโยนหรือว่าเป็นคนดีได้ นี่สำคัญมาก วัยรุ่นเนี่ยจึงสอนให้เขารู้จัก บังคับตนเองให้ได้ เมื่อเขารู้จักบังคับตนเอง เขาก็จะรู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ หน้าที่ของตนนั้นมีเท่าไหร่ โดยเฉพาะ ที่นำเสนอกับท่านผู้ฟังอยู่บ่อยๆก็คือ เป็นลูกที่ดีเป็นศิษย์ที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีเป็นสาวกที่ดีนี่แหละคือการ บังคับตนเองในขั้นต้น ต่อมาเมื่อ มนุษย์เรา มีอายุไปอีกวัยหนึ่ง ก็คือวัยที่เป็นการเรียนรู้โลก วัยที่ศึกษาโลก ทั้งอาชีพการงานและก็ การใช้ชีวิต วัยนี้นี่ควรจะให้ธรรมะในลักษณะประเภทที่ ยอมลดพฤติกรรมของตนเอง อันนี้ไม่จำเป็นต้องบอกให้บังคับตนเองแล้วเพราะว่าวัยนี้จะเรียนรู้แล้ว ว่าถ้าไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ก็จะเกิดทุกข์เกิดโทษหรือเดือดร้อน หรือว่าถ้าทำในสิ่งที่ดีก็จะรับประโยชน์ ส่วนสิ่งที่ควรเสริมเข้าไปก็คือ วัยนี้นี่ กำลังมีอัตตาตัวตนสูงขึ้น เพราะว่า ตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่น แล้วก็วัยผู้ใหญ่เนี่ย วัยเรียนรู้เนี่ย มันมีการสั่งสมประสบการณ์ต่างๆมากมาย ทั้งความคิดความเชื่อ สภาพแวดล้อมค่านิยมต่างๆจึงควรนำธรรมะใส่ไปในลักษณะที่ว่า ต้องลดตัวตน หรือทิฏฐิความเห็นของตน ลดอย่างไร ก็ใช้ธรรมะเป็นหลักในการ เลือก ใช้ธรรมะเป็นแกนกลางในการปรับ ตน เข้าหากับสภาพแวดล้อมหรือผู้อื่น ไม่ใช่เอาตนเองเป็นแกนกลางแล้วให้สภาพแวดล้อมหรือผู้อื่นมาปรับตามตน แต่ต้องเอาธรรมะเป็นแกนกลาง ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คือพูดง่ายๆว่าลดทิฏฐิมานะ ในลักษณะของคนวัยกลางคน ส่วนพอไปถึงวัยสูงอายุ วัยสูงอายุนี่เตรียมตัวได้แล้ว เตรียมตัวอะไร เตรียมตัวที่จะพบกับความพลัดพราก จริงๆแล้ว ความพลัดพรากมันเกิดขึ้นได้ทุกวัยแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้ว คนเราจะจากกันก็ตอนที่ อายุไขมากขึ้น ให้มองเห็นเรื่องของความ เป็นกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาหรือสุญญตา ให้เห็นมากๆแต่ว่าจริงๆแล้ว ทุกคนถ้ามีอายุ60 70 80นี่ก็จะมองเห็น ถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว ยิ่งยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมท่านหวังโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก ของใช้ต่างๆที่เราเห็นอยู่ เกิดการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงพัฒนา เมื่อก่อนนี่เป็นแรมปี พอมาแรมเดือนแรม วัน ปัจจุบันนี้อาจจะเป็น1นาทีแล้ว อุปกรณ์เทคโนโลยี ระบบต่างๆก็สามารถที่พัฒนาไปได้อย่างก้าวกระโดด วัยสูงอายุจึงต้องเรียนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ว่า อะไรก็ตามไม่ควรยึดมั่นถือมั่นจริงๆหรือแม้แต่ร่างกายของเรา การ บริหารร่างกายตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ รับประทานอาหาร ก็ต้องมีสติให้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราทำมาหลายปี จนมีความเคยชินแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วสตินั้น ยิ่งเรามีอายุสูงวัยร่างกายมันก็จะ อ่อนแอลงไป สติจึงต้องใช้มากขึ้น เนี่ยการพูดการคิดการกระทำ จึงจะเป็น ผู้สูงอายุสมวัยอย่างแท้จริง แล้ว ไม่ปล่อยให้โลกมาหลอกลวงได้ง่าย นี่ช่วงนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในประเทศ เรื่องแปลกๆที่ว่าก็คือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาใหม่ อีกอย่างหนึ่ง คล้ายๆว่า เป็นอสูร ครูกายแก้วอะไร <coughs> นะ <laughs> ตอนนี้กำลังดังเลย มีคนไปกราบไหว้สักการะ ลักษณะของครูกายแก้วก็เหมือนกับ เป็นมนุษย์แต่ว่ามีปีก แล้วก็มีเขี้ยว มีเล็บยาว มีเล็บสีแดง ก็เกิดจากจินตนาการของคนที่สร้างขึ้นมา ถามว่าทำไมจึงสร้างพวกนี้ขึ้นมาเพราะเป็นความเชื่อ หา ลาภสักการะหาโชค หาที่พึ่ง จะมีจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ว่า เรื่องของภพภูมิ มีจริงแน่นอน มีตั้งแต่ภพภูมิที่เป็นฝ่าย กุศลธรรมและภพภูมิที่เป็นฝ่ายอกุศลธรรม หรือสรุปง่ายๆก็คือ สิ่งที่เกิดมาจากแรงของบุญกับสิ่งที่เกิดมาจากแรงของบาป แต่ก็เล่ากันว่าลักษณะของ อสุรกายหรือครูกายแก้วนี่ เกิดจากลักษณะของคนที่ทำความดีแล้วก็ ไปทำสิ่งไม่ดีด้วย คือมันปะปนรวมกันอยู่ ลักษณะเหมือนนักบวชแต่ว่า มีความเป็นสัตว์เดรัจฉานปะปนอยู่ ก็ แล้วแต่จะปรุงแต่งนะ <laughs> นี่คือ นี่ยิ่งถ้าสูงอายุนี่เราต้องไม่ปล่อยให้ โลกมาหลอกลวงได้ง่าย จึงต้องมีความยึดถือ พระพุทธศาสนา หรือ เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ยึดถือพระรัตนตรัยให้อย่างมั่นคงสมบูรณ์ <coughs> จึงจะเป็น อุบาสกอุบาสิกาที่ดีได้ ตั้งไว้ในจิตของตน ต้องมีความ จริงใจ มีสัจจะ ว่าเราจะ นับถือพระรัตนตรัยอย่างไม่หวั่นไหว ถ้าทำได้อย่างนี้ ก็จัดว่า เป็นคนที่มีธรรม แล้ว <coughs> ก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ด้วย นะ เพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงยุคปัจจุบันจนถึงอายุปัจจุบันนี้ เราก็มีหน้าที่ที่จะทำในการเกี่ยวข้องกับผู้อื่น อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าฐานะอะไร จะเป็น ข้าราชการหรือเป็นพ่อค้าประชาชน แม้แต่นักบวชอย่างที่กล่าวแล้ว โดยเฉพาะในช่วงการเข้าพรรษาเช่นนี้นี่ นักบวชต่างก็ทำหน้าที่กันอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหม่หรือผู้เก่า เราก็ทำหน้าที่ของนักบวชก็คือพยายาม กำจัดอัตตาตัวตน <coughs> หรือว่าการลดละเลิกกิเลส ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ ค่อนข้างจะยากกว่าฆราวาสญาติโยม เนื่องจากว่าการบวชนั้นคือการขัดเกลาเข้ามาขัดเกลา นี่บางท่าน บวชเพียง3 เดือนหลังจากออกพรรษาก็มีกำหนดลาสิกขา แต่ระหว่างที่บวชอยู่นี้ก็ต้องทำหน้าที่ อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะ เมื่อบวชเข้ามาแล้วนี่ต้องเรียนรู้ธรรมวินัย แล้วก็ปฏิบัติตนมากกว่าเป็นฆราวาสญาติโยม เพราะว่ามีกรอบวินัย เป็นเครื่อง ควบคุมอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การปฏิบัติธรรมหรือการดำรงสมณเพศนี่ไม่ควรเป็นไปด้วยความเคร่งเครียดเคร่งครัดแบบเครียด แต่ว่าให้มีความ เคร่งครัด แบบสบายใจ จริงๆแล้วเรื่องของการสบายใจคืออยู่ที่การทำหน้าที่ ถ้าทำหน้าที่ได้ถูกต้องเราก็จะมี ความสบายใจ เมื่อเกิดความสบายใจแล้วธรรมะก็เจริญ พอธรรมะเจริญแล้วก็จะ ได้เห็นว่าสิ่งทุกอย่างนี่ มันไม่น่าเอาไม่น่าเป็นจริงๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือว่า ชื่อเสียงอำนาจอะไรต่างๆเห็นแล้วเกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด สิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมก็จะเกิดขึ้นในจิตใจ นี่ จัดว่า เป็นสติปัญญาที่ถูกต้อง หรือสรุปง่ายๆก็คือ หลักของอริยสัจสี่นั่นเอง อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ หลักอริยสัจสี่นี่แหละ พอรู้แล้วก็เข้าใจ ว่าหน้าที่ที่เราควรจะทำนั้นคืออะไร ทำได้ มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ถือว่า เป็นสิ่งที่มนุษย์จะต้องทำ แล้ว เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อตนเองและผู้อื่น นะ การทำเพื่อผู้อื่นนั้นถือว่า ยาก แต่การทำเพื่อตัวเองก็ไม่ง่ายนะ โดยเฉพาะเราต้องรบสู้กับกิเลสที่อยู่ในใจ อย่างบทกลอนที่ขึ้นตอนต้นรายการ ว่าการรบสู้กับศัตรูนี้บางครั้งต้องใช้ อาวุธยุทโธปกรณ์ปืนผาหน้าไม้สิ่งต่างๆ แต่การรบสู้กับตัวเองคือสู้กับกิเลส โดยเฉพาะ ในพรรษานี้ ก็ขอให้ ทุกท่าน ต่อสู้กับกิเลสให้ได้ เอาเกณฑ์ของวันเดือนปีเป็นกำหนด แต่จริงๆแล้วก็ต้องต่อสู้กันตลอดเวลา จนกว่าเราจะชนะหรือหมดทุกข์หมดโศก สิ้นเชิง เข้าสู่ภาวะความดับเย็นคือพระนิพพาน เอาละวันนี้เวลาของรายการก็ มาถึงช่วงท้ายแล้วขอ อนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟัง ขอท่านทั้งหลายนั้นคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ แล้วก็ มีความสุขทุกทิพาราตรีกาล พบกันใหม่อีกครั้งวันอาทิตย์พรุ่งนี้ เจริญพร นักรบแบก เครื่องรบ อย่างครบครัน พวกชาวบ้านแบกบ้าน ทรัพย์สินหลาย เอาจิตแบก งงงัน กันจนตาย เพราะมั่นหมาย จึงมีแบก แปลกไหมคุณ ถ้าไม่มุ่ง หมายมั่น สิ่งอันใด ก็เท่ากับ ไม่แบกอะไร ให้หันหุน แบกอะไร ก็ไม่แปลก เท่าแบกบุญ ถึงเซซุน ไม่รู้ว่าหนักอะไร ได้อะไร พาอะไร ไม่ต้องแบก รู้จักแยกเสียจากกัน อย่าหวั่นไหว กายของกาย จิตของจิตใช่ของใคร อะไรอะไร เกี่ยวข้องกัน ฉันของกลาง แม้แบกอยู่ใช้อยู่ หรือกินอยู่ จิตก็รู้ วางไว้ ไร้ยุ้งฉาง สำหรับใส่ ของกู รู้ปล่อยวาง มีชีวิต ก็มีอย่าง ไม่แบกกู ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่าน